ชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจให้แม่เมย์-น้องเอวาหลังประกาศยุติการรักษาป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายสะเทือนใจจนน้ำตาร่วงข่าวเด่นข่าวเด็ดจะชวนเพื่อนๆไปดูคลิปที่บีบหัวใจคนดูนะคะสำหรับบัญชี TikTok ที่ชื่อว่าแม่เมย์-น้องเอวาซึ่งคุณแม่มักจะโพสต์คลิปของลูกสาววัย 11 ขวบที่กำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะก่อนอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะแม่เมย์จะอัพคลิปวิดีโอที่คุยกับลูกสาวว่ามองเห็นหน้าแม่ไหมน้องเอวาทำเพียงส่ายหน้าไปมาแม้จะสะเทือนใจที่ลูกสาวสูญเสียการมองเห็นนะคะจากเชื้อมะเร็งระยะสุดท้ายแต่แม่เมย์ก็พยายามหยอกทำให้น้องเอวารู้สึกดีค่ะต่อมาเมื่อวันที่ 12 กันยายนแม่เมย์ได้ลงคลิปที่หอมแก้มน้องเอวาทั้งน้ำตาลูบหัวลูกแม้ลูกน้อยจะแทบไม่มีการตอบสนองแต่แม่เมย์ก็เชื่อว่าลึกๆแล้วลูกรับรู้ว่าแม่เมย์ยังอยู่ข้างๆเสมอโดยแม่เมย์ได้ระบุแคปชั่นว่าแม่ทำดีที่สุดแล้วใช่ไหมลูกจากนั้นแม่เมย์ก็โพสต์เฟซบุ๊กระบุค่ะว่าเราเดินทางสู้กันมาไกลเหลือเกินแล้วลูกแม่รู้ว่าใจเอวาสู้แต่ร่างกายหนูตอนนี้เขาไม่ไหวเท่าใจหนูแล้วแม่ขอยุติการรักษาทุกอย่างเองเพราะแม่คนนี้ไม่อยากให้หนูเจ็บปวดทรมานอีกแล้วรักสุดหัวใจซึ่งก็ทำเอาคนที่ได้เห็นถึงกับเศร้าไปตามๆกันนะคะหลายคนแห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่เมย์และน้องเอวากันอย่างล้นหลามหลายคนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ค่ะกระทั่งผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ถึงแม่เมย์ว่ามันยากและทรมานใจมากที่สุดเลยนะที่เราคนที่เป็นแม่จะต้องตัดสินใจแบบนี้ได้ตัดสินใจที่จะยุติการรักษามันไม่มีอะไรจะเจ็บปวดได้ขนาดนี้แล้วเหมือนวันนั้นที่เราตัดสินใจจะหยุดทุกอย่างและปล่อยเฟดไปไม่อยากให้เขาเจ็บปวดอีกต่อไปในเคสของเราเรายื้อมาตลอดเราหลอกตัวเองมาตลอดว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้นไม่ยอมรับความจริงทั้งที่เราเห็นสภาพของลูกแล้วโอกาสที่เราจะผ่านมันไปได้มันน้อยมากๆมากจริงๆแต่เราสงสารตัวเองสงสารครอบครัวจนเราลืมสงสารลูกที่เขาต้องสู้ทั้งที่ทุกอย่างไม่ไหวแล้วเราเข้าไปหาลูกที่ ICU บอกลูกให้สู้กับเราทุกวันเพราะเคสเขายังไม่มีโอกาสได้สู้ได้รักษาโรคบ้านนี้เลยยังไม่ได้พยายามเลยด้วยซ้ำแต่ทุกอย่างก็แย่ไปหมดทุกอย่างรุมเร้าเข้ามาทีเดียวจนเขาทนไม่ไหวเวลามันสั้นมากเลยเนาะเราเกลียดโรคบ้านนี้ที่สุดสงสารทุกคนที่ต้องเจอสงสารเอวาพี่เมย์และครอบครัวความรู้สึกมันเจ็บปวดมากจนอธิบายเป็นคำพูดออกมาไม่หมดในเมื่อเราเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไม่ได้แล้วเราต้องยอมรับความจริงขอให้พี่เมย์และครอบครัวใช้เวลาอยู่กับลูกให้มากๆและรีบกลับมาเข้มแข็งเร็วๆนะเป็นกำลังใจให้พี่และครอบครัวเหมือนที่พี่เป็นกำลังใจให้หนูขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ